สวัสดีค่ะ มาพบกับติ๊ก วันนี้อยู่ที่ไหนเหรอคะ ATITA CLINIC นั่นเอง วันนี้ก็มาทำสวยสิคะ ด้วยอายุเราอ่ะ มันเกินไปแบบ 30 แบบเยอะมากแล้วด้วย เริ่มแบบหย่อนคล้อย ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอนุ่น จะทำอะไรกันเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามันจะปังแค่ไหนไปลุ้นกันเนอะ
สวัสดีค่ะหมอนุ่นนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับคนไข้นะคะเดี๋ยวเราให้คนไข้แนะนำตัวก่อน
ค่ะ
แล้วก็บอกเหตุผลนะคะว่าทำไมนะคะ ถึงเลือกรับบริการที่ATITA CLINIC นะคะ เดี๋ยวคนไข้แนะนำตัวกับเพื่อนๆทางบ้านหน่อยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ติ๊กนะคะ ก็วันนี้มารับบริการที่ATITA CLINIC เหตุผลที่มาที่นี่นะคะ อันที่หนึ่งเลยก็คือคุณหมอ เราดูรีวิวอะค่ะ รีวิวเยอะมากๆ อันเนี้ยคือในตามท้องตลาดรีวิวเยอะมากอยู่แล้ว แต่ว่าเหตุผลใดเราถึงมาเลือกที่นี่ 1 เป็นรีวิวจริง คือแบบตอนเวลาเราดูไลฟ์อะไรก็แล้วแต่ค่ะ คือจะเป็น real time มากๆเลย อันนี้คือเห็นผลชัดเจน อันที่1 2ด้วยคลินิกอะค่ะ ได้รับ
รางวัลใช่ไหมคะ
ครั้งใช่รางวัลด้วย แล้วก็ตอนที่เราไปปรึกษาคุณหมอ เราได้ข้อมูลทุกอย่างครบถ้วนมากๆ จนแบบรู้สึกว่าแบบมั่นใจในATITA CLINIC เลยเลือกทำที่นี่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะ โปรแกรมที่คนไข้เข้ามาปรึกษาดูแลก็คือโปรแกรมปรับแต่งรูปหน้าแล้วก็จัดกรอบหน้านะคะ
ค่ะ
ที่ATITA CLINIC เนี่ยเราก็มั่นใจเลยนะคะว่าเป็นอันดับหนึ่งเรื่องของการปรับรูปหน้าแล้วก็จัดกรอบหน้า อยากให้เพื่อนๆดูรีวิวของหมอนะคะ
ค่ะ
ติดตามได้บน Facebook YouTube แล้วก็ไลฟ์สดนะคะ ของเราเนี่ยเหมือนที่คนไข้บอก
ค่ะ
คนไข้ก็ศึกษามาเป็นอย่างดีแล้วนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะว่าคนไข้เองก็ชำนาญเรื่องทำหน้าเลยโดยตรงเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าก็เป็นเจ้าแม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
<laughs> เลือกเยอะเลือกเยอะจริงๆค่ะคุณหมอเลือกเยอะค่ะ
ใช่ก ว่าจะเลือกแต่ละที่เนี่ยศึกษาแล้วศึกษาอีกนะคะก็คนไข้ก็ดูของหมอมาเยอะเลย
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ที่ผ่านมาก็แบบมีแบบพังบ้าง ก็เลยรู้สึกว่าเราต้องเลือกให้มากขึ้น คือดูหลายๆอย่างไม่ใช่ดูแค่รูปเฉยๆ เราต้องดูแบบรีวิวที่เป็นวิดีโอด้วย
ใช่
ดูคลินิกด้วย ไปปรึกษาคุณหมอด้วยว่าคุณหมอให้ข้อมูลครบถ้วนตอบโจทย์กับที่เราต้องการหรือเปล่า
ใช่
ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาดูนะคะ การปรับรูปหน้าด้วยเขาเรียกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดในวงการเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ATITA CLINIC เนี่ยหมอก็มั่นใจนะคะว่าเราเนี่ยเป็นผู้นำในเรื่องของการปรับแต่งใบหน้า โดยการไม่ต้องผ่าตัดนะคะ เพราะว่าการผ่าตัดเนี่ยทำให้คนไข้เนี่ยมีความเขาเรียกว่าค่าเสียโอกาส
ค่ะ
เสียโอกาสในเรื่องอะไรก็คือระยะพักฟื้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
บวมช้ำนะคะ
ใช
สมมุ่ติว่าทำมาเนี่ยโปรแกรมแต่ละโปรแกรมเนี่ยไม่ว่าจะเสียเงินค่าทำไปเท่าไหร่ แต่พอคนไข้มีค่าเสียเวลาค่าเสียโอกาสเข้าไปอีกหลาย ๆ เดือน บวมไปนานหน้าพังไปนานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทำให้ขาดงาน
ใช่
รับงานไม่ได้
เสียรายได้
ต้องอันนี้แหละค่ะเป็นปัญหาหลักนะคะ
<laughs> ใช่ที่สำคัญเลย
แล้วยิ่งช่วงนี้นะคะ
<laughs> ค่ะ
เศรษฐกิจไม่ดีนะคะ ก็อยากจะแนะนำค่ะ
ค่ะ
ให้คนไข้นะคะ เปิดใจดูรีวิวหมอก่อน เพราะว่าที่ร้านเราเนี่ยรีวิวจริงทั้งหมด ปรับรูปหน้าเราปรับกันจริง ๆนะคะ เราไม่ได้มาลองผิดลองถูกนะคะ
ค่ะ
ด้วยประสบการณ์หมอเนี่ยมากกว่า 16 ปีแล้ว แล้วก็ตัวหมอเองเนี่ยก็เป็นอาจารย์สอนร้อยไหมปรับรูปหน้า ปรับรูปหน้าโดยที่ไม่ต้องผ่าตัด เราก็มั่นใจในฝีมือ แล้วก็คุณภาพของผลงานของเรานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะดูกันเลยครึ่งหน้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันแล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะหลังจากที่เราทำโปรแกรมปรับแต่งรูปหน้านะคะ ด้วยโปรแกรม TotalFaceLift ก็คือเป็นการดึงหน้านะคะ โดยที่ไม่ต้องผ่าตัดนะคะ จะเห็นว่าหน้าเนี่ยกระชับเข้ารูปขึ้นนะคะ ในเคสนี้นะคะทำ2แนวเท่านั้นนะคะ ใช้แค่2แนว คือแนวนี้กับแนวนี้ เห็นไหมคะว่าหน้าคนไข้เนี่ยสวยเข้ารูปแบบเป็นธรรมชาติขึ้น เริ่มตั้งแต่ร่องน้ำหมากตื้นขึ้น กรอบหน้าชัดขึ้น มุมปากยกขึ้น ร่องแก้มตื้นขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วงหน้าแก้มใต้ตา หางตายกขึ้น หางคิ้วยกขึ้น แล้วก็ขมับเต็มขึ้น ทั้งหมดจะถูกยกขึ้นแบบเป็นธรรมชาติ โดยที่ไม่ได้ดูแปลกไม่ดูโป๊ะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่มีริ้วไหม ไม่มีรอยคลื่น เดี๋ยวเราดูด้านข้างกันนะคะ เห็นไหมคะ หน้าถูกยกขึ้น กรอบหน้าชัดขึ้น ไม่บวม ไม่ช้ำ ไม่มีริ้วไหมเลยนะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าคนไข้เนี่ยไม่ต้องพักฟื้นนะคะ ด้วยนวัตกรรมใหม่ของATITA CLINICนะคะ ตัวเส้นไหมของเราเนี่ยมีขนาดใหญ่มากเป็นพิเศษนะคะ แต่เรานำเข้าโดยการใช้เข็มนะคะ คนไข้ก็ไม่ต้องผ่าตัดนะคะ ก็จะคล้ายๆกับการไปดึงหน้าด้วย Endotine แต่ข้อดีที่เหนือกว่าตัว Endotine ก็คือ 1 คนไข้ไม่ต้องผ่าตัด ไม่มีแผลเป็นนะคะ2เนี่ยก็คือว่าหน้าคนไข้เนี่ยไม่บวม คนไข้ไม่ต้องพักฟื้นนะคะ แนวกรอบหน้าที่หมอทำไว้ให้นะคะ ก็จะดึงเก็บกรอบหน้า แล้วก็ดึงยกช่วงหน้าแก้ม แล้วเราก็จะโยกเนื้อนะคะ ไปเติมเต็มในจุดที่บกพร่อง ก็คือจุดไหนที่มันดูตอบดู drop ลงไป เราก็จะเติมเต็มบริเวณนั้นด้วยนะคะ ก็จะทำให้ใบหน้าของคนไข้เนี่ยดูสวยเข้ารูปมากขึ้น โดยที่คนไข้เนี่ยไม่ต้องซื้อฟิลเลอร์เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็จำนวนเส้นของเราจะไม่เหมือนการร้อยไหมทั่วๆไป หมอก็เลยจะแนะนำว่าเส้นของเราก็คือ 1 เส้นก็คือ 1 แนวนะคะ ในเคสนี้เนี่ยทำทั้งหมด 4 แนวนะคะ ซึ่ง 4 แนวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการปรับรูปหน้าได้ค่อนข้างสมบูรณ์แบบแล้วนะคะ 1 แนว แล้วก็2แนวนะคะ2ข้างก็เลยเป็น4แนวนะคะ อันนี้คือตรงไปตรงมานะคะ ค่าใช้จ่ายที่เราแนะนำก็คือเราจะบอกสำหรับทั้งหน้าแล้วนะคะ คนไข้ก็ไม่ต้องกังวลว่าพูดแค่1ข้างหรือเปล่านะคะ ในเคสนี้เนี่ยเราทำทั้งหมด4แนวเท่านั้น จะเห็นว่าหลังทำไปแล้ว หลายๆคนสงสัยว่าผลจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ อยู่ได้ยาวนาน 3-5 ปี พร้อมกับได้กรอบหน้าแบบถาวรด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่ทำเสร็จ2ครั้งทันทีนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ความประทับใจของคนไข้กันนะคะ เป็นยังไงบ้างพอทำเสร็จ2ครั้ง
อย่างแรกเลยไม่เจ็บ ไม่ต้องกลัวไม่เจ็บจริงๆเพราะว่าอันเนี้ยหลังทำเสร็จไม่ถึงครึ่งชั่วโมงพูดได้ปกติแล้วก็ดูจากรอยคือไม่มีแผลเลย สองข้างด้วย คือดีมากคือแบบไม่ต้องเสียเวลาในการพักฟื้นเลยและที่สำคัญได้กรอบหน้าอย่างที่เราต้องการมากคุณหมอก็คือคุณหมอแนะนำให้ตอบโจทย์กับทางคนไข้ได้แบบเป๊ะมากเลยค่ะ
จะเห็นว่าใบหน้าของคนไข้นะคะ ก็คือเข้ารูปมากขึ้น ในเคสนี้เนี่ยจุดที่คนไข้กังวลก็คือทุกจุดที่หมอแจ้งไว้ตั้งแต่แรกก็คือช่วงร่องน้ำหมากร่องแก้มหน้าแก้มใต้ตา แล้วก็ช่วงหางตาหางคิ้วนะคะ ก็คือตามวัยที่มันร่วงโรยลง คนไข้ต้องการที่จะดึงทุกอย่างกลับไปแล้วให้ใบหน้าดูสาวขึ้น ตอนนี้พอหลังทำเสร็จก็สวยเลยเห็นไหมคะ
สวยมากเหมือนอายุ30
เห็นไหมคะว่าหน้าดูเด็กขึ้นทันที
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพอหลังจากทำไปคนไข้ไม่บวม
ใช่ ค่ะ
ไม่ช้ำไม่ต้องพักฟื้น แล้วก็เหมือนที่หมอบอกค่ะ เราดึงหน้าให้คนไข้โดยที่คนไข้ไม่มีแผลไม่มีแผลเป็นนะคะ แล้วก็ลดระยะพักฟื้นลงทำให้คนไข้ไม่เสียโอกาสในการต้องกลับไปทำงาน คนไข้สามารถแต่งหน้าได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่งหน้าได้ตามปกติโดยรวมชอบทั้งหมดนะคะ
ชอบชอบค่ะ
ถ้าแนะนำเพื่อนๆจะแนะนำไหมคะ
ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะเข้ามาปรึกษาคุณหมอนุ่นก่อนไม่ต้องกลัวความเจ็บลืมไปได้เลย2คือปลอดภัยมั่นใจแน่นอนได้สวยขนาดนี้ไม่ต้องกลัวแล้วค่ะแล้วราคาแบบลดแลกแจกแถมขนาดนี้ไม่มีแล้วเหมือนกันค่ะ <laughs> ต้องรีบๆเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้หมอกับคนไข้ลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามภาพ follow up ต่อค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย